ด้านหน้าองค์พญานาคก็ทำเป็นอาคารนะครับ ก็ ไว้พักแดด พักร่มนะ นั่งพักก่อน ก็ยังมีส่วนต่อเติมอยู่นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นที่บูชานะครับ ธูปเทียนนะ แล้วก็ เสื้อผ้า มีเสื้อวัดภูปังด้วยนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็เป็นที่ นั่งพักผ่อนชิลๆสบายๆนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำนี่ดีเลยนะ แยกชายหญิงนะครับ ภายในก็จะมีฝักบัวอาบน้ำได้นะครับถ้ามาค้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ร้านขาย พวกน้ำดื่มขนมขบเคี้ยวนะฮะ ก็แวะดื่มแวะอุดหนุนได้นี่ก็จะเป็น ร้านอาหาร ขายขนมร้านเดียวนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็น ครอบครัว องค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับ จากตัวโบสถ์นะเดิน ลงมานิดนึงนะครับก็จะเป็นองค์พญานาคอยู่ องค์พญานาคก็จะมี น้ำล้อมรอบนะครับ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น สิ่งของนะครับบูชาต่างๆ ธูปเทียนนะ อันนี้บูชาเทียนดอกบัวนะครับ เอามาจุด <laughs> แล้วก็มาลอยน้ำได้ นะก็จะมีสระลอยน้ำอยู่ นะครับ ด้านหน้าองค์ พญานาค อันนี้ก็จะเป็นผมไม่แน่ใจอาคารแล้วนะก็ยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยนะ แต่เมื่อคืนก็ท่านเจ้าวาดท่านอนุญาตให้มา นอนพักกางเต็นท์ตรงนี้ได้นะอากาศเย็นสบายนะ บริเวณนี้ก็จะเป็น รูปปูนปั้นนะครับ ห้องน้ำที่วัดก็ ดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องอาบน้ำเลยเพราะว่ามีฝักบัวด้วย มีฝักบัวนะครับ ใครมาค้างก็สะดวกดีครับสะดวก อันนี้ในส่วนของห้องน้ำชายนะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะจี ฝั่งนู้นก็จะเป็น ด้านข้างก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะฮะ